สวัสดีค่ะช่วงนี้มีข่าวเรื่องโรคพิษสุนัขบ้ากลับมาอีกแล้วนะคะ อย่างที่สมุทรปราการนี่ก็มีรายงาน ก็เลยทำให้หลายคนสงสัยค่ะว่าทำไมโรคนี้มันถึงได้น่ากลัวขนาดนั้น คืออัตราเสียชีวิตนี่เกือบ 100%เลย ระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยเหมือนแทบจะทำอะไรมันไม่ได้เลยเหรอคะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องนี้ เจาะลึกกันไปเลยว่าทำไมโดยดูจากข้อมูลที่อธิบายกลไกของเจ้าไวรัสตัวเนี้ยค่ะ ว่าพอเข้าสู่ร่างกายเราแล้วเนี่ย มันมีวิธีหลบหลีกเก่งกาจขนาดไหน ถึงขั้นเดินทางเข้าสมองได้เลย
ใช่ครับ คือต้องบอกว่าไวรัสพิษสุนัขบ้าเนี่ยนอกจากความรุนแรงของมันแล้วเนี่ย กลยุทธ์มันฉลาดมากครับ ฉลาดแกมโกงเลยก็ว่าได้ ที่ให้ภูมิคุ้มกันเราทำงานยากเนี่ย หลักๆมี 2 เรื่องครับ 1 คือมันอาศัยจุดอ่อนหรือลักษณะพิเศษของระบบประสาทเราเองเนี่ยแหละ กับ 2 คือตัวไวรัสมันเองก็มีวิธีหลบซ่อนตัวที่แบบว่าเก่งมากๆครับ
น่าสนใจมากค่ะ ประเด็นแรกก่อนเลยที่บอกว่ามันใช้ประโยชน์จากระบบประสาทเราเอง อันนี้เป็นยังไงเหรอคะ
ครับ คืออย่างแรกเลยนะครับ เซลล์ประสาทของเราเนี่ยมันมีลักษณะพิเศษคือมันยาวมากครับ ยาวจริง ๆ ทีนี้ไวรัสทั่วไปเวลาเข้าแผล มันอาจจะเข้าระบบเลือดก่อน ซึ่งในเลือดเนี่ยก็จะมีเม็ดเลือดขาว มีภูมิคุ้มกันคอยดักอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่เจ้าไวรัสพิษสุนัขบ้าเนี่ยต่างออกไปครับ พอมันเข้าทางแผลกัดเนี่ย มันจะไปเพิ่มจำนวนในเซลล์กล้ามเนื้อแถวๆนั้นก่อน แป๊บหนึ่ง แล้วมันก็กระโดดเข้าเซลล์ประสาทตรงปลายประสาทที่อยู่แถวนั้นเลย
เดี๋ยวนะคะ กระโดดเข้าเซลล์ประสาท คือมันไม่ได้ออกมาเจอเลือดเลยเหรอคะ
ไม่เลยครับ มันเข้าเซลล์ประสาทตรงนั้น แล้วก็เดินทางข้างในตัวเซลล์ประสาทเลย
ข้างในเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เหมือนวิ่งอยู่ในท่อหรืออุโมงค์ส่วนตัวของมันเองเลยครับ เดินทางตามใยประสาทที่เรียกว่าแอ็กซอนนะครับ ซึ่งมันยาวมาก จากตรงแผลก็วิ่งเข้าไขสันหลัง แล้วก็ขึ้นไปสู่สมองได้เลย โดยแทบไม่ต้องออกมาเจอภูมิคุ้มกันหลักๆ ในกระแสเลือดเลย
อ๋อ เหมือนใช้ทางลัดพิเศษเลยนะคะเนี่ย เลี่ยงด่านตรวจใหญ่ไปเลย
ถูกต้องครับ นี่คือการใช้ประโยชน์จากโครงสร้างของเราเองข้อแรกเลยครับ แล้วก็มีอีกอย่างครับ พอไปถึงเขตสำคัญ คือสมองกับไขสันหลังเนี่ย มันมีอีกด่านหนึ่ง
ค่ะ
ที่เรียกว่าเกราะป้องกันสมอง หรือ blood brain barrier หรือ BBB ครับ
อ๋อ อันนี้เคยได้ยินค่ะที่เหมือนเป็นยามเฝ้าประตู คอยกรองสิ่งแปลกปลอมไม่ให้เข้าสมองง่ายๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ปกติมันดีมากๆเลยนะครับ ในการป้องกันเชื้อโรค หรือสารอันตรายเข้าสมอง แต่พอมีการติดเชื้อข้างในระบบประสาทไปแล้วเนี่ย ไอ้เกราะนี้มันกลายเป็น อุปสรรคซะเอง
เอ้าทำไมล่ะคะ
เพราะมันทำให้เซลล์เม็ดเลือดขาวเก่งๆ ที่เป็นเหมือนกองหนุนจากในเลือดเนี่ยเข้าไปช่วยข้างในได้ยากมากครับ มันต้องอาศัยเซลล์ภูมิคุ้มกันที่อยู่ในสมองเอง ที่เรียกว่าไมโครเกลีย เพราะทางอาจจะไม่พอรับมือกับไวรัสที่มันบุกเข้ามาแบบเงียบๆแนบเนียนแบบนี้ได้ทันท่วงที
โห เข้าใจเรื่องเส้นทางพิเศษกับเกราะป้องกันแล้วค่ะ แต่ถึงจะหลบเข้ามาได้เนี่ย ก็น่าจะมีระบบตรวจจับอะไรบ้างสิคะ ร่างกายเราเนี่ยทำไมมันยังรอดไปได้อีก มันหลบเก่งขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เก่งมากครับ เก่งจริง ๆ มันมีเครื่องมือ มีกลยุทธ์หลายอย่างเลยครับ อย่างแรกเลยนะ พอไวรัสเข้าเซลล์ประสาทได้แล้ว มันจะใช้โปรตีนตัวหนึ่งของมัน ชื่อโปรตีน P
โปรตีน P ค่ะ
ครับ โปรตีน P เนี่ยมันจะไปยับยั้งไปปิดสวิตช์ไม่ให้เซลล์ประสาทที่ติดเชื้อ สร้างสัญญาณเตือนภัยที่สำคัญตัวหนึ่ง คืออินเตอร์เฟอรอนชนิดที่ 1 อินเตอร์เฟอรอน type 1
อ๋อ สัญญาณที่ปกติเซลล์จะส่งไปบอกเพื่อนบ้านว่ามีผู้บุกรุก
ใช่ครับ พอสัญญาณนี้ไม่ออก เซลล์ข้างๆ ก็ไม่รู้ตัว ไม่มีการเตรียมพร้อมรับมืออะไรเลย
แบบว่าตัดการสื่อสารก่อนเลย
ถูกครับ แล้วอีกอย่างคือในช่วงที่มันกำลังเดินทางไกลๆ ในเส้นประสาทเนี่ย มันจะยังไม่แบ่งตัวเยอะมากนะครับ มันจะเน้นเคลื่อนที่ไปก่อน เงียบๆทำให้เซลล์ประสาทเองก็แทบไม่รู้ตัวว่ามีอะไรผิดปกติ เหมือนมีสายลับแฝงตัวอยู่ข้างใน จะไปเริ่มแบ่งตัวจริงจัง เพิ่มจำนวนเยอะๆ ก็ตอนที่ไปถึงสมองแล้ว
โห นี่มันเหมือนหนังสายลับจริง ๆ นะคะเนี่ย มีทั้งทางลับ ปิดสัญญาณเตือน แล้วยังทำตัวเงียบ ๆ อีก มีอย่างอื่นอีกไหมคะ
ยังมีอีกครับ มันมีโปรตีนอีกตัวชื่อโปรตีน N หรือ N โปรตีน
ค่ะ
ตัวนี้มันจะทำหน้าที่เหมือนเสื้อคลุมล่องหน ห่อหุ้มสารพันธุกรรมของไวรัสไว้ทำให้เซ็นเซอร์ตรวจจับของเซลล์ภูมิคุ้มกันมองเห็นได้ยากขึ้น แล้วที่ร้ายกว่านั้นคือ ถ้าเกิดมีเม็ดเลือดขาวเก่งๆ หลงเข้ามาเจอจนได้เนี่ย
ค่ะ
เจ้าไวรัสมันก็มีโปรตีนอีกตัว ชื่อ FasL ซึ่งมันจะปล่อยออกมาเหมือนเป็นอาวุธลับ ไปกระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวตัวนั้นฆ่าตัวตายซะก่อน ที่จะมาทำร้ายตัวไวรัสได้ด้วยซ้ำ
โห คือชิงลงมือก่อนเลยเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับ ป้องกันตัวเองสุดฤทธิ์เลย
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ สรุปภาพรวมก็คือเจ้าไวรัสพิษสุนัขบ้าเนี่ย มันเข้ามาทางแผลเงียบ ๆ ใช่ไหมคะ แล้วก็ใช้เส้นประสาทเป็นทางด่วนพิเศษ หลบด่านภูมิคุ้มกันส่วนใหญ่ไปเลย พอไปถึงสมอง ก็ใช้เกราะป้องกันสมองที่เรามีเนี่ยกันไม่ให้กองหนุนจากข้างนอกเข้ามาช่วย แถมตัวเองก็ยังมีวิธีปิดสัญญาณเตือนภัย มีวิธีพรางตัว แล้วถ้าโดนเจอก็มีอาวุธตอบโต้กลับอีก พอเรารู้ตัวหรือระบบภูมิคุ้มกันเริ่มตอบสนองเนี่ย มันก็คือเข้าไปยึดศูนย์บัญชาการใหญ่ในสมองเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เริ่มสร้างความเสียหายร้ายแรงจากตรงนั้น ซึ่งส่วนใหญ่มันก็สายเกินแค่ไปแล้ว
ถูกต้องครับ พอไวรัสมันแพร่กระจายในสมองได้เต็มที่แล้วเนี่ย มันก็จะไปรบกวนการทำงานของสมองส่วนสำคัญๆ อย่างเช่น ไปที่ก้านสมองที่ควบคุมการหายใจ การกลืน อันนี้ก็จะทำให้เกิดอาการที่คลาสสิกมากๆ คืออาการกลัวน้ำหรือ hydrophobia
อ๋อ ที่เห็นในหนังบ่อยๆ
ครับ คือจริงๆ ไม่ได้กลัวน้ำนะครับ แต่พอพยายามจะกลืนไม่ว่าจะน้ำลายหรือน้ำเนี่ย กล้ามเนื้อที่คอและทางเดินหายใจมันจะเกร็งอย่างรุนแรง เจ็บปวดมาก คนไข้ก็เลยไม่อยากกลืน ไม่อยากเข้าใกล้น้ำ หรือมันอาจจะไปรบกวนส่วนควบคุมการเคลื่อนไหวทำให้มีอาการกล้ามเนื้อเกร็ง ชักกระตุก หน้าเบี้ยว หรือบางทีเกร็งจนหลังแอ่นไปเลยก็มี แล้วท้ายที่สุดนะครับ มันก็จะเดินทางย้อนกลับออกมาตามเส้นประสาทอีกครั้ง ไปที่ไหนรู้ไหมครับ
ที่ไหนคะ
ไปที่ต่อมน้ำลายครับ เพื่อเตรียมพร้อมที่จะแพร่เชื้อยังเหยื่อรายต่อไปผ่านการกัด
อ๋อ วงจรมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ครบวงจรเลย
ใช่ครับ ด้วยกลไกทั้งหมดที่ว่ามานี้แหละครับ ที่มันซับซ้อนและมีประสิทธิภาพมากจริง ๆ เลยทำให้แทบไม่มีใครรอดชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้าได้เลย ถ้ามีอาการแสดงออกมาแล้ว กรณีที่รอดนี่พบน้อยมากๆครับ ส่วนใหญ่มักจะมีปัจจัยพิเศษจริง ๆ เช่น อาจจะเคยฉีดวัคซีนมาก่อนแม้จะไม่ครบโดส หรืออาจจะติดเชื้อในสายพันธุ์ที่มันไม่รุนแรงเท่าปกติ
ฟังแล้วน่ากลัวมากจริง ๆ ค่ะ ความร้ายแรงของมันเนี่ยมาจากความสามารถในการหลบหลีกภูมิคุ้มกันที่เหนือชั้นมาก ๆ นี่เองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งสำคัญที่สุดเลยจริง ๆ ก็คือ ถ้าเราถูกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม โดยเฉพาะหมา แมว หรืออาจจะเป็นสัตว์ป่าเช่นลิงค้างคาว กัดหรือข่วน หรือแม้แต่น้ำลายกระเด็นเข้าตา จมูกปากหรือเข้าแผลเปิดเนี่ยต้องรีบเลยนะคะ ล้างแผลด้วยสบู่กับน้ำสะอาดเยอะๆ นานๆเลย แล้วรีบไปหาหมอทันที เพื่อให้คุณหมอประเมินความเสี่ยง แล้วก็พิจารณาให้วัคซีนป้องกัน อย่าชะล่าใจเด็ดขาดเลยนะคะ ว่าเป็นแผลนิดเดียว
ใช่เลยครับ อันนี้สำคัญที่สุดจริง ๆ ครับ การป้องกันนี่แหละดีที่สุด แล้วก็อาจจะขอฝากข้อคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับ
ได้เลยค่ะ
คือการที่ไวรัสเนี่ยมันวิวัฒนาการมาใช้ประโยชน์จากโครงสร้างที่จริง ๆ แล้วออกแบบมาเพื่อปกป้องเรา อย่างเช่นเส้นประสาทที่ยาว หรือเกราะป้องกันสมองเนี่ยเอามาใช้เป็นเครื่องมือทำลายเราซะเอง มันก็น่าคิดนะครับว่ามันสะท้อนถึงความสมดุลที่มัน เปราะบางมาก ๆ ในระบบชีวภาพของเรา หรือในทางกลับกัน การที่เราพยายามทำความเข้าใจกลไกการหลบหลีกที่มันซับซ้อนมากๆของไวรัสตัวนี้เนี่ย มันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญนะครับ ที่จะนำไปสู่การพัฒนาแนวทางการรักษาใหม่ๆ ไม่ใช่แค่โรคพิษสุนัขบ้า แต่รวมถึงโรคติดเชื้อร้ายแรงอื่น ๆ ที่เกิดขึ้นในระบบประสาทในอนาคตก็เป็นไปได้ครับ
เป็นข้อคิดที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ทำให้เห็นภาพรวมและความสำคัญของการศึกษาเรื่องนี้มากขึ้นไปอีก ขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อมูลวันนี้ค่ะ
ยินดีครับ